หรรษาภาษาไทยโดยพี่ไทยขอรับ สวัสดีขอรับน้องๆ น้องๆคนไหนยังอ่านภาษาไทยไม่ชัดเจนต้องรีบเลยนะขอรับก็เพราะว่าวันนี้พี่ไทยจะพาน้องๆอ่านคำที่มีพยัญชนะรออยู่เรียงกันสองตัว แบบนี้ไงขอรับเราเรียกว่า รอหันขอรับน้องๆรอหันใช้แทนรูปสระและเมื่อประสมกับพยัญชนะใดๆจะอ่านออกเสียงอัน ประเดี๋ยวกระดานวิเศษจะให้พวกเราได้เห็นคำที่มีรอหันอีกเยอะเลยขอรับ มาขอรับพี่ไทยจะอ่านให้ฟังคำแรกอ่านว่ากันไกรนะขอรับ ส่วนคำนี้อ่านว่ากันเชียง กันโชค นี่อ่านว่ากันแสงขอรับ คำนี้อ่านว่าบรรทุก ส่วนนี้อ่านว่าบรรจง บรรหาร บรรเลง บรรจุ และคำนี้อ่านว่าบรรจบ น้องๆขอรับถ้าเขียนแบบนี้อ่านว่าบรรเจิดขอรับ และคำนี้อ่านว่า บรรลัย จัดสรร พรรษา วันนา คำสุดท้ายแล้วขอรับคำนี้ต้องอ่านว่าคันไลขอรับน้องๆน้องๆทุกคนขอรับและต่อไปนี้คือคำที่อ่านออกเสียงว่าบันแต่ไม่ได้เขียนเป็นรอหันนะขอรับ ได้แก่คำเหล่านี้ขอรับน้องๆบันดาลบันได บันทึกบันเทิงและบรรลือ พี่ไทยจะพาน้องๆท่องจำแบบง่ายๆเองนะขอรับ บันดาลลงบันไดบันทึกให้จำจงดี รื่นเริงบันเทิงมีบรรลือลั่นสนั่นดัง อีกสักรอบนะขอรับน้องๆท่องไปพร้อมๆพี่ไทยเลยนะขอรับ บันดาลลงบันไดบันทึกให้จำจงดี รื่นเริงบันเทิงมีบรรลือลั่นสนั่นดัง ท่องให้คล่องๆอีกสักหน่อยน้องๆจำคำที่ออกเสียงว่าบันแต่ไม่ได้เขียนเป็นรอหันได้แน่นอนขอรับ และก่อนที่พี่ไทยจะลาน้องๆไปพี่ไทยจะพาน้องๆอ่านคำที่มีรอหันอีกสักรอบนะขอรับ เริ่มจากคำว่ากันไกรอ่านว่ากันไกร คำที่สองอ่านว่าบรรยาย คำที่สามอ่านว่าหันษาขอรับ ส่วนคำที่สี่อ่านว่าบรรดา คำต่อมาอ่านว่าบรรจบ ส่วนคำนี้อ่านว่าสรรหานะขอรับ สุดท้ายคือคำนี้ น้องๆต้องอ่านว่า พันนีขอรับ ต่อไปนี้น้องๆคนเก่งภาษาไทยก็อ่านคำที่มีรอหันได้ถูกต้องแล้วนะขอรับ แล้วคราวหน้าพี่ไทยจะพาน้องๆมาหันษาภาษาไทยด้วยกันอีกนะขอรับ สวัสดีขอรับ